อ่านะปุ๊ทำอะไรนี่นะปุ๊
ฮะ
ทำอะไรนี่นะปุ๊
อ๋อ เนี่ยว่าจะ ปลูกพวกของกินพวกเครื่องดื่มไว้ กินไว้ใช้หน่อย เนี่ยปลูกพวก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพวก เครื่องดื่ม เอาไว้กินไงว่าตอนนี้มัน แย่แล้วตังก็ไม่มีเงินทองก็ไม่มี อืม ต้องปลูกพวกนี้เอาไว้กิน นี่ก็มีพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพวก เครื่องดื่ม เอาไปกินไง
โอ้ต้องแบ่งให้ด้วยนะปุ๊นี่
เออเดี๋ยวให้มัน งอกให้มันเกิดออกมาก่อนมีลูกมีเต้ามาก่อน เดี๋ยวจะแบ่งให้กิน แต่ไงก็ นปุ๊ฝากด้วยนะเพราะว่านปุ๊ไม่ค่อยอยู่บ้าน ว่าเดี๋ยววันไหนออกไป ธุระนู่นธุระนี่ก็นปุ๊ฝาก รดน้ำใส่ปุ๋ยให้หน่อยนะ
จะไปนะปุ๊
อืมเอาไว้กินกันเดี๋ยว พอมันเกิดแล้วอะไรแล้วค่อยแบ่งกันนะ